สวัสดีครับ ในเนื้อหานี้ ครับ เราจะมาเปลี่ยนภาษาใน Google Chrome นะครับ Google Chrome นะครับลองเปิด Google Chrome ขึ้นมา ครับจากนั้นไปดูตรงนี้ครับ ตรงขีด3ขีดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะมี ขีด3ขีดตรงมุมบนขวานะครับ มุมบนขวา คลิกลงไปครับ ขีด3ขีดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนนะครับ หรือว่าเวลาทำสื่อนะครับ ถ้าท่านขีด3ขีด นี้นะครับ ก็หมายความว่า เป็น ลักษณะของสัญลักษณ์ที่บอกว่ามีเมนูซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ ก็เป็นสากลนะครับ ก็คลิกเข้ามาลงมานี้จะมีเมนู Setting อยู่ครับ คลิกที่ Setting ครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาอยู่ประมาณ กลางๆนะครับ จะมีคำว่า language อยู่ ทีนี้ ถ้าเลื่อนลงมาจนสุดแล้วไม่มีนะครับ คลิกที่ show advanced setting ครับ นะครับ show advanced setting คลิกเลยครับ จากนั้นนะครับ ท่านเลื่อนลงมาครับ อยู่ประมาณกลางๆ จะมีคำว่า language อยู่ครับ มาแล้วครับ ตรงนี้นะครับ มากลางๆ ให้ท่านคลิกที่ language and import setting ครับ คลิกเลยครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ เราแสดงภาษาในส่วนของภาษาอังกฤษตรงนี้อยู่นะครับ ให้ท่านนะครับ ลองเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ หรือถ้าไม่มีภาษาไทยตรงนี้นะครับ ให้ท่านคลิก add ตรงนี้ครับ คลิก add ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปหาภาษาไทยมาครับ คลิกเลือกภาษาไทยนะครับ แต่ในที่นี้ผมมีแล้วนะครับ อาจจะไม่โชว์นะครับ ผมมีไปแล้วนะครับแต่จะไม่โชว์ หรือเรียกภาษาอื่นก็ได้นะครับ ที่จะ add ลงไปนะครับ จะ add ลงไปแล้วตอบโอเคนะครับ ในที่นี้ผมไม่ขอเลือกนะครับ ถ้าผมจะเลือกภาษาไทยนะครับ ผมก็คลิกที่ไทยตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ display Google Chrome in this language นะครับนี่ คลิกเข้าไปเลยครับ ปั๊บ ทีนี้นะครับ ทาง Google Chrome นะครับก็จะบอกให้เรา close ออกโปรแกรมก็คือปิดโปรแกรมของ Google Chrome นั่นเองนะครับ ปิดทั้งหมดเลยนะครับของ Google Chrome นะครับ แล้วก็ค่อยเปิดใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกที่ Done ครับต่อไปเลยครับ ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่า Google บอกว่าให้ปิดก่อนนะครับ แล้วก็เปิดมาใหม่ ปั๊บปิดมา แล้วก็เปิด Google Chrome มาใหม่ สังเกตดูครับ เห็นไหมครับ ในส่วนของเมนูนะครับ ภาษาเราก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ กลับเป็นอันเดิมก็เหมือนเดิมนะครับ คลิกไปที่ในส่วนของ เส้นขีดเส้น3ชั้นตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็การตั้งค่านะครับ จากนั้นก็เลื่อนมายัง ล่างสุดนะครับ จะมีคำว่าแสดงตั้งค่าขั้นสูงนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ไปคลิกที่ภาษานะครับ ในส่วนของภาษาตรงนี้ครับ การตั้งค่าภาษาและการป้อนข้อมูลครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็คลิกที่แสดง Google Chrome ในภาษานี้นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ ในที่นี้นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ให้ท่านเลือกเป็น ในส่วนของสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ถ้าท่านเลือกเป็นอังกฤษอย่างนี้นะครับ จะไม่สามารถแสดงได้นะครับ หากท่านต้องการลบนะครับ ท่านคลิกตรงกากบาทตรงนี้ลบได้เลยนะครับ แล้วก็ เสร็จสิ้นได้เลย เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ